ดีเจต้นหอมลั่นเปลืองตัวมาก หลังเล่นละครมีฉากจูบจริงกับหนุ่มคนนี้กำลังสนุกเข้มข้นสุดๆสำหรับละครเรื่องที่สุดของหัวใจทางช่องสามและสองนักแสดงที่มาเพิ่มเติมสีสันให้กับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์งานนี้ประกบคู่กับบอยพิษณุนิ่มสกุลโดยค่ำคืนที่ผ่านมา สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉากที่ทำแฟนๆกรี๊ดกันสุดๆคือฉากที่ต้นหอมและบอยต้องจูบกันจริงๆล่าสุด สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีเจต้นหอมได้โพสต์คลิปฉากดังกล่าวพร้อมทั้งระบุว่าเปลืองตัวมากค่ะเกลียดกล้องที่ช้อนรับเต็มๆเหมือนแกล้งใช้มุมกล้องไม่ได้มันเห็นชัดเลยขอให้จูบจริง แฮชแท็ก ที่สุดของหัวใจหลังจากนั้นบอยได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเปลืองตัวมากเรื่องเดียวพอนะหอมอย่าหวังว่าจะได้สัมผัสริมฝีปากนิ่มๆของกูอีกแอดดีเจต้นหอม